เพลิดเพลินไปกับทุกช่วงเวลาในพื้นที่พักผ่อนส่วนตัว ด้วยหลังคาสูงที่ให้ความโปร่งโล่ง มาพร้อมกับร่มเงาที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานสำหรับทุกคนในครอบครัว หลังคาสูงที่สามารถทำให้อากาศไหลเวียนได้อย่างสะดวก มาพร้อมกับแผ่นวัสดุหลังคาที่สามารถปกป้องพื้นที่ใต้หลังคาจากแสงแดดได้แบบ 100%ด้วยหลังคาแบบทึบแสง Smart Vinyl และเพิ่มความงดงามให้มุมมองใต้หลังคาด้วยการติดตั้งระแนงเหล็กตกแต่งจาก Aron ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติในการลดทอนความร้อนให้พื้นที่ใต้หลังคาได้มากขึ้น และอย่าลืมเติมเต็มความสวยงามให้กับมุมมองด้านนอก ด้วยเชิงชายปิดขอบหลังคาดีไซน์พิเศษแบบ Contemporary Classical โดดเด่นด้วยเส้นสายในสไตล์สถาปัตยกรรมร่วมสมัย ที่ช่วยสะท้อนรสนิยมอันโดดเด่นของเจ้าของบ้าน ตั้งแต่งานดีไซน์วัสดุจนไปถึงงานโครงสร้าง ที่เลือกใช้โครงสร้างเหล็กคุณภาพสูงได้มาตรฐาน JS จากประเทศญี่ปุ่น ผ่านการคำนวณการรับน้ำหนักมาอย่างดีจากสถาปนิกและวิศวกรจาก ROOVTECT ที่เราใส่ใจและพิถีพิถันในทุกรายละเอียด ตั้งแต่งานเดินระบบไฟแบบดาวไลท์จนไปถึงงานซ่อนระบบรางน้ำแบบ 2 ชั้นภายในตัวโครงสร้าง เกิดเป็นงานต่อเติมที่ช่วยเติมเต็มบ้านให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น และสำหรับใครที่กำลังมองหางานต่อเติมบ้านดีๆ ให้ ROOVTECT ได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านของคุณกันนะคะ